ให้มันพลาดพลั้งไปอย่างวันนั้น ฉันไม่เคยแก่ และแม้ว่าใครจะคิดอะไรไม่สำคัญ ขอเพียงเธออย่าไว้ วัน เรายังเริ่มกัน
สวัสดีครับผม อี พี ที่สองนะครับ พามาชมวิวสวยๆ เขาหน้าแดงแคมปิ้งนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ชม หมอกหมอกภูเขานะ ไม่ใช่ทะเลภูเขา ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวจะให้ชม บรรยากาศเรื่อยๆก็แล้วกันนะ อี พี ที่สองนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเหมือนเดิมนะครับช่องเสือสมิงพราย กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะที่สำคัญต้องแชร์นะครับ อี พี แรกก็มาทำแบบชั่วคราวนะครับแต่ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กดติดตาม หลายคนเลยนะครับ มาทำครั้งแรกนี่ อี พี สองนี้ผมก็พยายาม จะลงและทำให้ดูกันเรื่อยๆนะ ห้องพักนะ ห้องพักจะมีประมาณห้าห้องนะครับ ห้องพัดลม ห้องพัดลมสี่ห้องนะครับ มีพัดลมในนะครับ เอ่อห้องน้ำจะมีสี่ห้องเป็นห้องน้ำ รวมนะครับ แต่ก็จะมีห้องแอร์หนึ่งห้องนะครับ มีห้องน้ำใน ห้องพัดลมนะครับ จะคืนละห้าร้อย ครับผม แต่ก็ ห้องแอร์จะคืนละหนึ่งพัน นะครับ มีห้องน้ำในเรียบร้อยนะครับ ใครว่างมีเวลาว่างๆนะครับก็ เชิญชวนนะครับเพื่อนๆมาเป็นกลุ่มก็ได้มากับแฟนก็ได้นะครับ มาแคมปิ้ง พักผ่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยว ผมจะขึ้นลิงก์ให้ทักมาที่เพจของเจ้าของนะครับ นี่ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะ เคเบิร์ดและเคเบิร์ดแล้วครับตอนนี้ แต่วิวสวยมากนะครับฝนตกๆด้วยนะครับ เนี่ยนะหมอกหรือว่าขี้เมฆนะ เข้าลูกนี้นะ ทำผ้าแดงนี้ขี้เมฆลงมาถึงเลยนะครับอ่าคือว่าสูงชันนะ สูงมาก ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นปลายพญาบางสวรรค์นะครับ เนี่ยเข้าเข้าลูกเนี้ยข้ามเข้าลูกนี้จะเป็น ฝั่งเอ่ออำเภอปลายพญานะครับทางคุณฝั่งบางสวรรค์นะ มีตาไดตอนเช้าๆใช่ไหมตอนเช้าๆขึ้นในไหลหมอก ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เข้าจกว่าง มาได้มานอนถึงได้ชมหมอกว่าเช้าๆนะ ตรงนี้เหมาะสำหรับไปว่านั่งกินกาแฟนะชมธรรมชาติ จะมีสวนยางของชาวบ้านนะครับแล้วก็สวนปาล์ม นะครับ และนี่คือจะเป็นตั้งเข้าทำผาแดงนะ มาแคมปิ้งกันได้ครับคนสนใจหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ทักไปที่เอ่อเฟซของเจ้าของได้นะครับเดี๋ยวผมจะ <coughs> ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์เฟซของของแกนะครับเจ้าของ นี่ก็ ก็คืออยู่ไม่ไกลกับบ้านผมมาไม่ไม่ถึงสิบโลนะขับรถมาไม่ถึงสิบนาทีนะถ้ามาไม่ถูกหรือว่าหรือ ติดต่อผมมาได้ทักแชททักอะไรมาได้ผมพามาได้นะครับคนเดียวว่าสำหรับอยู่ที่ไกลๆนะครับบางคนที่อยู่ชัยบุรีก็ยัง ยังไม่รู้หลายๆคนนะเพราะ ทางเข้ามันกา เข้ามาสับสนนิดนึงนะครับถ้าคุณไม่เคยมาก็เดี๋ยวอาจจะลงได้นะครับ ทักสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนั่นแหละ เพจของแกลิงก์ของแกแล้วก็เพจของ เอ่อของของแกอยากเดี๋ยวว่าเจ้าของนี้แหละ เอ่อ เพจอะไรอะเขาเขาหน้าแดงแคมปิ้งนะครับ นี่ผมมาถ่ายนี่ก็มันติดฝนอยู่พักนี่เป็นช่วงนี่ก็ประมาณ ผมว่าหก สี่หกวันเย็นได้เลยนะ มืดนะ มันกำลังกลุ่มฝนด้วยนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี คลิปเละด้วยนะครับที่ผมทำมา ยอดรีวิวโอเคเลยนะครับผม อ่าติดหมื่นหมื่นว่าว่าแล้วนะ ยอดวิวครั้งแรกครั้งแรกผมก็มาแบบว่า เอ่อ คือมาเที่ยวก่อนนะไม่ไม่นึกว่าคนตอบรับดีมากขนาดนี้คนแรกและคนแชร์มากด้วยนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนและคนที่เพิ่งกดติดตามของผมนะครับ เอ่อถ้าจองเพจก็พิมพ์ไปที่ช่องเสือสมิงพรายนะครับ หรือว่าติดติด ติดตามในเพจผมก็ได้ก็คือสำนักสักยันต์นะครับ อาจารย์โจ้นะครับ ติดตามในเพจก็ได้ติดตามหน้าเพจผมก็ได้นะครับ เอ่ออย่าลืมแชร์นะช่วยแชร์ต่อๆนะครับอำเภอชลบุรีนะตำบลคลองน้อยอำเภอชลบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านควนไฮเองครับตรงนี้ ทางเข้าเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับเดี๋ยวแกก็กำลังดำเนินการอยู่นะเดินว่าทำปลายอะไรแบบนี้นะครับทางเข้า บ้านควนฮายก็คือ พอมาจากเอ่อปลายซอกใช่ไหมครับมาจากปลายซอกก็คือ ก่อนถึงยูเนียนนิดเดียวนะครับมันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปอยู่ตรงข้ามกับยูเนียนนะครับยูเนียนบ้านควนฮายนะครับ ทางเข้าถ้ามาแต่ปลายซอกอาจจะอยู่ซ้ายมือนะครับขับตรงมาเลยนะครับ ขับตรงมาแต่ถ้ามามาถ้าคนไม่เคยมามาเรื่อยๆก็ต้องข้ามเข้ามาเรื่อยๆก็ได้ครับเพราะ เดี๋ยวลงได้นะครับมาเรื่อยๆก็ข้ามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ อืม ต้องสดกาแฟกันก่อนนะครับ สดชื่นนะครับ ที่ผมจะแจ้งอีกนิดนึงนะครับ ใคร ที่จะพาข้องมาทำกินนะก็พามาได้ครับ จะมาทำหมูกระทะก็ได้นะครับ จะซื้อของกินได้ต่างๆมา มาได้เลยนะครับมากัน เป็นคณะครับ พาแฟนพาเพื่อนพากิ๊กพากักมาได้หมดนะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวไปไปตักไปห้าเจ้าห้องนะครับ ที่พักกับผมบอกกล่าวๆเลยนะ ห้องพัดลมมีประมาณสี่ห้องนะครับ มันจะเป็นห้องน้ำนอกนะครับห้องน้ำมีประมาณสี่ห้องน้ำไฟแล้วอย่างครบ ซึ่งตอนนี้ห้องแอร์ มีอยู่หนึ่งห้องนะครับคืนละหนึ่งพันนะครับ จะเป็นห้องเป็นล่างนู่ เอ่อเป็นพัดลมนู่จะคืนละห้าร้อย ซึ่งถ้าใครเอาเต็นท์มาเองก็ได้นะครับ ก็จะคิดเป็นคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่เด็กๆนะไม่คิดนะเด็กๆจะจะไม่คิดแต่คนใหญ่ก็คือ ถ้าฝาเต็นท์มาเองก็คือคิดคนละหนึ่งร้อยบาทครับมาชมกันได้ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ สวยมากๆนะครับวิวสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในห้องกันนะครับ ไปกันเลยเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ว่าโต๊ะนี้มาทำ ทำเอ่อหมูกระทะกันได้นะตรงนี้เป็นโต๊ะย่างหมูกระทะใครซื้อหมูกระทะได้ไปย่างกินกันได้นะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ ทุกคน อากาศดีมากเลยนะครับ เอ่อรุ่มฝนนิดๆแต่ว่าไม่ฝนไม่ตกนะวันนี้ เย็นๆกินกาแฟกันก่อนนะครับ ที่บ้านบิ๊กไบค์นะครับ มากันหลายคนนะ ที่บ้านบิ๊กไบค์ <laughs> ค่ายน้ำ
เธอทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์
มีน้ำปั้นนะครับนี่ร้านร้านค้านี้จะเป็นเจ้าของสถานที่นะครับ
คนเสียดินกินแล้วมันเศร้า อยากจะไป
มีอะไรบ้างนะพี่เป็นน้ำปั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ก็ได้นะ มีมาม่าอะไรแบบนั้นเลยนะ เป็นโจ๊ก
แล้วทำตามหัวใจ
โอเค
ใส่เกียร์ไปด้วยพลังมา ให้มันผ่านพ้นไปอย่างวันนั้น ฉันไม่เคยแก่ และแม้ว่าใครจะคิดอะไรไม่สำคัญ ขอเพียงเธออย่าไว้ หวั่น เรายังเริ่มกัน
นี่ครับ
เรื่องวัน
มีนักร้องส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ
จะทำอย่างไรก็ไม่มีทางเรียกขึ้นมา คิดถึงวันพรุ่งนี้ดีกว่า วันเวลาที่โลกเป็นของเรา สบตากับฉัน เชื่อในฉัน
นี่มีหมูกระทะก็มาย่างหมูกระทะนะครับ
ของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจ
หมูกระทะหมูกระทะ
ที่เคยเพียงฝนเดียวมันก็คงแห้งไป แค่กอดฉันไว้
ครับใครมาย่างพาหมูกระทะมาย่างกันได้นะครับ
วันนี้ฉันรักเธอ
ค้างคืนมานอนแคมปิ้งกันได้นะครับ
สบตากับฉัน เชื่อในฉัน เรื่องของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจ
มีนักร้องส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ
ที่เคยเพียงฝนเดียวก็คงแห้งไป
นักร้องพากีตาร์อะไรมาเล่นกันนะครับทุกคน
กอดฉันไว้ วันนี้ฉันรักเธอ ต้องบลังมาดิ
เพลง
ชีวิต ต้องจิตสักนิดถ้าได้รักน้อง ตายบังก็ยอม
ใครว่าเครียดซิ่งๆนะครับ ชวนเพื่อนนะครับชวนแฟน
คนเดียว
ชวนครอบครัวนะครับมาแคมปิ้งกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ ของเจ้าของ สถานที่ไว้ให้นะครับ เพื่อได้ทักถามนะครับ คืนเท่าไรอะไรมันเพื่อน นี่วันนี้เขาก็มาทำหมูกระทะกินกันนะครับ
อาด้วย คนสวยไม่ต้องอยู่ ถ้าเจ้าบ้านเย็น คิดไปเด่น ในกรุงเลิศน้อยอยากจะทิ้งได้ ถ้าจะมีคอย มองตา ข้าดู ที่หู ข้าพูดเอง หู ฟังดูแล้วคง นะ ข้าชอบไปเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดมัน
นี่ตอนนี้นะบรรยากาศ มืดนะครับแต่ว่านี่เปิดกลองเปิดแสงนะเปิดแสงถึงจะ มันจะแจ้งแต่จริงมืดแต่นะตอนนี้ ประมาณกี่โมงได้แล้ว มีนักร้องนะ
แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางเดิน ถึงใจมันคงคืน แต่บางวันก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริง ฝันไป ไม่ทำไม่ซื้อ แต่ว่าคิดว่าฉันไม่มีหนทาง จึงใจมันคง แต่ตั้งวันก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงกันไป ไม่ทำไม่คืนตา
ตอนนี้เวลา ตีเจ็ดสามสิบห้านาทีนะครับบรรยากาศช่วงค่ำ ฝากกีตาร์มาเล่นก็ได้นะครับ บรรยากาศ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเขาทำตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับช่องเสือสมิงพรายนะครับช่อง YouTube ก็ช่องเสือสมิงพรายนะครับ ทาง เฟซก็คือเพจนะเพจใน Facebook ก็พิมพ์ไปเลยครับช่องเสือสมิงพรายหรือว่า เอ่อเป็นช่องเฟซคือสำนักสักยันต์นะครับยาโจ นะครับ มีผมกระถ่ายได้ไล่ชดเลยนะบรรยากาศค่ำคืนนะ ให้ชมอีกครั้งนะครับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ นี่สวยนะไฟทะลุ นี่ คือนี่มากันหลายคนเลยนะก็มากินหมูกระทะกันนะครับทำหมูกระทะกินนะ
แม่มานี่พี่พี่คิมเดีย
สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อี พี สองนี้อย่าลืม กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับพิมพ์มาเลยช่องเสือสมิงพรายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมแชร์นะครับข้อคนละหนึ่งแชร์นะครับ คนละหนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับผมเพื่อทุกคนจะได้มาชมว่าอำเภอชัยบุรีบ้านเราก็มีข้อนี้เหมือนกันครับตำบลคลองน้อยอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านควนฮายนั่นเองนี่เข้าหายศนะ หรือเชิญท่านเตกเข้าหน้าแดงนะครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับใน อี พี แรกไม่นึกว่าคนจะตอบโจทย์เล่มากมากเลยนะครับ อี พี นี้ก็หวังว่าจะมีคนชมกันมากนะ จะนำคลิปนำบรรยากาศมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ไกลกับบ้านผมเองนะครับใครมาไม่ทุกข์เบื่อ ทักมาสอบถามผมได้นะครับโอเคสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้ อี พี สองนะครับ เข้า เขาหน้าแดงแคมปิ้งบ้านควนฮายนะครับ ผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ